สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้งานตัวปรินเตอร์นะครับ อุปกรณ์ของตัวปรินเตอร์ครับ 1. สายสัญญาณ USB ครับ 2. ตัวอะแดปเตอร์ 3. สายไฟอะแดปเตอร์ 4. แกนของม้วนกระดาษครับ 5. ครับ ตัวเครื่องปรินเตอร์ และ 6 ครับ ตัว label การใช้งานตัวปรินเตอร์นะครับ อันดับแรกครับนำสายสัญญาณ USB ครับ เสียบด้านใต้ตัวเครื่องครับผม ปลายสายอีกด้านหนึ่งครับ เสียบเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ครับ ต่อไปครับนำตัวอะแดปเตอร์ครับ เสียบเข้าต่อเข้ากับสายไฟ นำปลายสายด้านอะแดปเตอร์นะครับ เสียบเข้าด้านใต้ตัวเครื่องปรินเตอร์ครับ และนำตัวปลั๊กของอะแดปเตอร์นะครับ เสียบต่อเข้ากับตัวไฟบ้านครับ เมื่อเสียบแล้วครับ ตัวปรินเตอร์นะครับ จะติดเป็นไฟกระพริบสีฟ้าครับ อันดับต่อไปครับนำแกนม้วนครับ มาใส่ตัวกระดาษ label นะครับ ตัวคั่นกระดาษนะครับ สามารถเลื่อนออกได้เลยครับ และนำม้วนกระดาษครับ ใส่เข้ากับตัวม้วนนะครับ ให้ปลายกระดาษออกตามหัวลูกศร นำตัวคั่นกระดาษครับ ใส่เข้ากับตัวแกนนะครับ เลื่อนให้สุดครับผม แล้วนำตัวแกนนะครับ ใส่เข้ากับตัวปรินเตอร์ครับ โดยให้แกนกระดาษนะครับ ใส่อยู่ที่ฝาครับ ปลายกระดาษนะครับ สอดเข้ากับตัวเครื่องชิดด้านซ้ายมือครับ ตัวเครื่องจะดูดกระดาษเข้าไปครับ แล้วเลื่อนตัวคั่นกระดาษนะครับ ชิดตัวกระดาษ ปิดฝาลงครับ กดที่ปุ่มสีฟ้า1ครั้งครับ ถ้าตัวกระดาษออก1แผ่นนะครับ ถือว่าเครื่องใช้งานได้ปกติครับ